อันนี้เป็นเป็นขั้นต่อไปเพราะฉะนั้นนี่เป็นเป็นประเด็น ตกลงเราก็ต้องศึกษาเรื่อง mechanization mechanization นี่เราก็ไม่แทบไม่ค่อยมีการศึกษาเลย ตัวเลขที่กระทรวงเกษตรสสกเก็บนี่ตอนหลังก็ก็เลิกเก็บไปใช้เป็นตัวเลขพยากรณ์คาดคะเนเอาแล้วตัวเลขก็ไม่ค่อยดีตัวเลข
ผมผมเสนอ land bank ด้วยอาจารย์ land bank ชอบมา
เออ ใช่อันนี้อันนี้นี่เรื่อง land bank นั่นไปเป็นอีกเรื่องซึ่งแก้ปัญหาเรื่องคนยากจน นะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีก issue หนึ่งอันนี้เป็นเรียกว่า issue ว่าทำให้คนรวยครับ เนี่ยฮะส่วน land bank นะสำหรับแก้ปัญหาความยากจนนั่นนั่นนั่นอีก issue หนึ่งเพราะว่าจะมีคนยากจนที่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 ยังคงต้องการทำไร่ทำนาแล้วแล้วมีทักษะมีอะไรต่างๆนั่นนั่นนั่นเป็นอีกวัตถุประสงค์หนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้น <coughs> mechanization การวิจัยการรวมกลุ่มกันว่าจะรวมกลุ่มกันอย่างไร โดยที่เราไม่ขายที่ดินแต่เรารวมกลุ่มกัน แล้วเราเรามีผู้ประกอบการที่เป็นคนดูแลผลประโยชน์ให้ให้ให้เกษตรกรคนอื่นๆ อย่างเช่น ปัจจุบันนี้ก็จะมีมีเกษตรกรมีลูกหลานเกษตรกรที่อยู่ในเมือง แล้วไม่ได้ทำไร่ทำนา แล้วมีที่อยู่ แล้วก็ไปรวมกับคนอื่น แล้วมีไว้ใจได้อะไรทำนองนี้นะแล้ว mechanize ถ้า mechanize อย่างนี้ได้เนี่ยรายได้ต่อหัวมันสูงขึ้นนะฮะอันนี้คือคือเป้าหมาย แนวโน้มการวิจัยก็ต้องไปวิจัยเรื่องเรื่องเรื่อง mechanization แต่ mechanization นี่จะทำอันนี้ได้เนี่ยภาครัฐทำคนเดียวไม่ได้นะฮะอันนี้ก็จะต้องทำงานร่วมกับบริษัทที่เขาคิดเครื่องมือเครื่องไม้เรียกว่าเรียกว่าทำงานกันจริง ๆ จังๆพอดีเพิ่งเพิ่งอ่าน ไอ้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 ก็เรียกอะไรข้าวไทยนิตยสารข้าวไทยใช่ไหม ใช่ไหมฮะเรื่องเข้าสัมภาษณ์ นักวิจัยคนหนึ่งซึ่งซึ่งอยู่อยู่ที่บริษัท เป็น <coughs> บริษัทที่ทำ mechanization ของต่างชาติ
Issue กับทางเรื่องเชิงนโยบาย
ใช่เนี่ยเรื่องนโยบายแหละเข้าใจก็นี่แหละเรื่องนโยบาย เรื่องนโยบายที่มันจะเพิ่มรายได้ต่อหัว นะ พอดี <coughs> เขาก็เล่าให้ฟังว่าตัวเขาเนี่ยมาอยู่เมืองไทย แล้วก็ ตอนแรกเขาก็ทำงานกับกับลงกับบริษัทไทยรุ่งเรือง อัปเกรดพวกโรงสี ให้ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นและในสุดก็ออกไปอยู่กับบริษัทบริษัทที่ทำเครื่องจักรแล้วแนวคิดของคนคนนี้เนี่ยก็คือว่าเขาเขามองเห็นภาพว่าถ้าจะใช้ไอ้เครื่องแปรรูปเครื่องจักรแปรรูปเครื่องสีเนี่ยให้ดีเนี่ย มันจะต้องมองตั้งแต่แปลงนาไปจนกระทั่งถึงโรงสีอย่างไรบ้างเขาเขาให้ข้อคิด และมันทำให้เราเห็นว่าเวลาถ้าเราจะวิจัยเนี่ยนักวิจัยของเราเนี่ยจะต้องมีความรู้ในพื้นที่ที่ขึ้นมีความรู้กับโรงสี มีความรู้กับการเกษตรกรอะไรต่างๆ เยอะพอสมควร แล้วเรื่องนี้มันมันไม่ได้ทำกันวันสองวัน แล้วมันมีความจำเป็นที่จะต้องส่งเสริมบริษัทพวกนี้ นะที่ที่จะมาทำ อาร์ แอนด์ ดี เพราะบทบาทในการทำ อาร์ แอนด์ ดี ในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นบทบาทของบริษัทในโดยเฉพาะเรื่อง Mechanize เนี่ยจะเป็นบริษัทเอกชนเยอะมาก แล้วบริษัทเมืองไทยที่ที่จะเป็นที่จะลงมาทำแบบนี้ มันมีน้อยมันมันส่วนใหญ่เป็นบริษัทต่างชาติเพราะฉะนั้นทำยังไงจะจะสนับสนุน ไอ้มีแนวนโยบายเรื่องนี้ที่จะสนับสนุนเกี่ยวกับ mechanization ได้นะฮะโอเคเสร็จแล้วเรื่องที่สอง เมื่อกี้เรื่องที่ดินละ ให้มันแปลงใหญ่ขึ้นเรื่องที่สองในการยกระดับรายได้ต่อหัวเนี่ยก็คือต้องเอาคนออก คือเราเนี่ย เดิมเนี่ยเรามีคนออกจากภาคเกษตรอยู่ตลอดเวลาเพราะเราใช้ระบบราคามาตลอดแล้วก็เกษตรกรที่ยากจนก็เห็นชัดเจน นาเขาไม่ดีหรือไม่มีนาเขาก็จะออกจากภาคการเกษตรก่อนเกษตรกรยากจนก็จะมีรายได้จากภาคเกษตรน้อยกว่าน้อยกว่าเกษตรกรที่ร่ำรวย แต่อย่างไรก็ตามเราก็ยังมีแรงงานเยอะเพราะฉะนั้นไอ้การที่จะให้ย้าย คนงานอีกจำนวนหนึ่งออกเนี่ยมันมีสองปัญหาก็คือคนหนุ่มสาวซึ่งมันก็จะต้องมาจากการเรียนหนังสือเรียนหนังสือจบแล้วทำงานทีนี้ทำงานทำไงจะมีงานในท้องถิ่นรวมทั้งคนที่อายุ สามสิบ สี่สิบ ที่ที่ประสิทธิภาพรายได้ต่อหัวในรายได้รับจ้างแต่ในภาคเกษตรไม่สูงแล้วจะ retrain พวกนี้ฝึกอบรมพวกนี้แล้วให้ออกไป อยู่นอกภาคเกษตรแต่เป็นในชนบทมันก็ไปเกี่ยวข้องกับการพัฒนาชนบทการพัฒนางานนอกภาคการเกษตรชนบทเกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องการกระจายอำนาจเนี่ยสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ที่ที่ต้องมองแล้วเราเคยสนใจเรื่องเรื่องเรื่องการพัฒนาชนบทมาเยอะมากแต่ระยะหลังเราไม่สนใจมันหายไปเลยนโยบายของรัฐบาลในเรื่องนี้มันก็หายไป เพราะฉะนั้นต้องต้องกลับมาฟื้นฟูว่าจะสร้างงานในชนบทได้อย่างไรหรือแม้กระทั่งตามหัวหัวเมืองต่างๆเวลานี้มันเกิดแล้วแต่ว่าจะจะบางหัวเมืองเนี่ยมันเกิดโดยเฉพาะหัวเมืองที่ที่อยู่ตามชายแดนแต่งานในภาคการในภาคชนบทเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ที่เราต้องกลับมาเอาใจใส่นั่นก็คือนโยบายเรื่องเพิ่ม ผลิตภาพแรงงานซึ่งซึ่งผมอยากจะเน้นเรื่องนี้ เรื่องสุดท้ายรวมทั้งเรื่อง high value added นั่นคนพูดกันเยอะนโยบายนะผมไม่พูดนะฮะ เอ่อเรื่องสุดท้ายคือเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะว่าเรื่องที่ดินนอกจากที่เป็นเรื่องมีที่ดินเรื่องแลนด์แบงก์สำหรับเกษตรกรที่ยากจนแต่มีความสามารถเรื่องหนึ่งแล้วเนี่ยซึ่งที่ที่ทีดีไอทำวิจัยเรื่องนี้ไว้พอสมควรและจริงๆเรามีเราผลักดันเรื่องกฎหมายเรื่องแลนด์แบงก์อาจารย์ดิเรกกับอาจารย์โสภณก็ทำเรื่องนี้พอสมควรแต่แล้วก็เริ่มมีไอเดียเรื่องอะไรต่างๆเกี่ยวกับแลนด์แบงก์พอสมควรแล้วแต่มันยังน่าเสียดายมันเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนนะตอนนี้นะฮะ ส่วนเรื่อง สิ่งแวดล้อมเป็นประเด็นสำคัญก็คือว่าเรามีที่ดินจำนวนมากซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ย เอ่อเราอาจจะไม่ได้ใช้ที่ดินเพื่อการเพาะปลูกเพราะนั้นจะใช้ที่ดินเหล่านี้ อย่างไร ในการที่จะรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมของเมืองไทยเพราะว่าการที่เป็นเมืองเกษตรไม่ใช่เรื่องที่ดินอย่างเดียวผม ถ้ารวมประมงเข้าไปทรัพยากรในทะเลเนี่ยเป็นเป็นเรื่องสำคัญมากและจะเป็นเรื่องรักษาสิ่งแวดล้อมทีนี้วันนี้จะพูดถึงเฉพาะเรื่องเรื่องสิ่งแวดล้อมในแง่ที่เกี่ยวข้องกับการรักษาป่าต้นน้ำการรักษาพันธุ์พืชบางอย่าง ใน ในที่สูง ของพวกนี้เนี่ยนอกจากโครงการวิจัย หลวงซึ่งซึ่งซึ่งก็เขาเขาจะมีเขาก็จะมีแนวคิดของโครงการวิจัยหลวงซึ่งเราไปเราไปเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้ เมื่อวานนี้ผมก็เพิ่งคุยกับเมื่อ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 วันเมื่อวันวันเสาร์เนี่ยพอดีผม ไปเชียงใหม่ผมประชุมที่เชียงใหม่แล้วก็เผอิญเจอ เจอกับคุณอำพล คุณอำพล ที่เป็น ประธานบอร์ดการบินไทยนะฮะแต่เขาเขาทำงานให้โครงการหลวงเป็นงานหลักเวลานี้ แล้วก็แล้วก็เอิญก็มีมีคนอื่นจะเอาโครงการเนี่ยไปเสนอนะฮะมีท่านสุทธิพันธ์นะท่านเลขาธิการสภาวิจารณ์เนี่ย ก็ก็ได้คุยกันเมื่อเราไปด้วยกันก็ก็นั่งคุยกับคุณอำพลสุทธิพรท่านสุทธิพรเรียกชื่อผิด
สุทธิพร สุทธิพันธ์อยู่ที่นี่
ท่าน ท่านสุทธิพร ท่านสุทธิพรก็เอ่ยว่าเนี่ยมันมีงานของงานวิจัยของพวกเราเนี่ยนะนะเราอยากจะไปทำร่วมกับโครงการหลวงและติดอุปสรรคอะไรต่างๆในที่สุดก็สื่อสารสื่อสารกันได้ชัดเจนว่า เราเนี่ยคงไม่สามารถเอางานวิจัยเราไปเปลี่ยน แนวคิดของโครงการหลวงได้เพราะโครงการหลวงเขาไม่เปลี่ยนแน่นอนนะฮะ อำพลเขาก็พูดอย่างนั้นชัดเจนว่าไม่มีเปลี่ยนยกเว้นว่างานของเราตรงกับงานของเขาแล้วเราไปเสริมงานของเขาอย่างนี้เขายอมรับแต่ถ้าจะหวังว่าเราจะทำงานแล้วไปเปลี่ยนเขาอย่าหวังเลยเพราะเงินเขาเยอะมากเขาพูดตรงๆเลยเงินเขาเยอะมากเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดที่จะเปลี่ยนเขานะแต่แค่ทำงานร่วมกับเขาได้แต่ไม่ได้แปลว่าโครงการหลวงจะถูกหมด เราก็รู้ นะฮะ เพราะว่าโครงการหลวงก็เป็นเรื่องที่เรื่องที่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเป็นคน initiate อยากจะทำโน่นอยากจะทำนี่ใช่ไหมก็ก็เขามีเงินก็ก็ก็ให้เขาทำก็ถูกก็ดีแล้วก็หลายอันหลายอันก็ดีนะฮะ หลายอันอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จในอนาคตก็อาจจะประสบความสำเร็จเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าถ้าเราจะทำเรื่องพวกนี้ผมคิดว่าเป้าหมายมันมีเรื่อง climate change แล้วเรารู้ว่าเราต้องรักษาพันธุ์ต่างๆนะพันธุ์พืชต่างๆแล้วก็เรื่องรักษาป่าต้นน้ำลำธารเรารู้ว่าเราไปปลูกป่าแล้วต้องมีคนดูแลป่าต้องมีชาวบ้านดูแล ของพวกนี้ ถ้าเขาดูแลแล้วเขาไม่ได้ผลตอบแทน ใกล้เคียงกับที่มันลงมาทำงานข้างล่าง ไม่มีใครดูหรอก นะฮะเพราะฉะนั้นงานวิจัยทางด้านนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเกษตรตรงไปตรงมาไม่ใช่เรื่องการรักษาพันธุ์อย่างเดียวแต่พอรู้วิธีนั้นแล้วเนี่ยไอ้สถาบันที่จะมาทำให้ระบบนี้มันยั่งยืน มันจะเป็นอย่างไร ที่ที่จะทำให้เกษตรกรพวกนี้เขาอยู่ได้ มันจะต้องอาจจะต้องเป็นรายการจ้างเลยหรือเปล่า จ้างปลูกป่าจ้างดูแลป่า มันต้องจ้าง นะฮะบางเรื่องเพราะว่าเราเราใช้เงินชดเชยอะไรต่างๆเยอะแต่ไอ้เงินอย่างเงี้ยนี่คือการ conserve ที่มันจะเป็นทรัพยากรที่มีค่าสำหรับประเทศไทยเป็นฐานทรัพยากรที่มีค่ามาก เราเราคำนวณเรื่องป่าเรื่องอะไรต่างๆได้อันนั้นคำนวณได้ valuation contingent value valuation คำนวณได้คำนวณเสร็จต้องเอามาแปลงว่าแล้วถ้าอย่างนั้นประเทศจะต้องใช้เงินในการที่จะ ดูแลเรื่องพวกนี้เนี่ยมันมันคุ้มไหมผมคิดว่าคุ้ม นะมันมีเรื่องเรื่องพวกนี้แล้วเรามีนักเกษตรที่เก่งๆพวกนี้หลายท่านอันนี้มาจากข้อเสนอของอาจารย์เบญจวรรณ ผมอยากจะให้ทางสกวไปดูงานของอาจารย์เบญจวรรณเลิศเกษม เลิศเกษมที่เพิ่งเสร็จที่ทำงานให้กับสถาบันนโยบายสาธารณะของอาจารย์รุ่งสรรค์ งานกำลังเพิ่งเสร็จเมื่อเร็วๆนี้งานชุดนั้นเป็นงานที่ดีมากและเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งอยู่ในข้อเสนอของของอาจารย์เบญจวรรณ นะแล้วผมคิดว่าเรามาต่อยอดว่าเราจะต่อยอดจากงานนั้นได้อย่างไรโอเคครับขอบคุณครับ